สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับช่องจ่าป้อเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ผ่านพ้นมื้อเลขออกมากะหลายมื้อแล้วเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมคลิปของจ่าป้อที่เว้าไปในงวดที่ผ่านมางวดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่แอดฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ บอกเลขสามโต 174 คันท่านผู้ชมทางบ้านตัดหน้าตัดหลังเอาก็คือสิหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ มางวดนี้ค่ะท่านผู้ชม แอดฝันอีกแล้วค่ะ ก็เลยอยากมาเว้าเรื่องราวความฝันแบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนน่ะค่ะท่านผู้ชม มื้อคืนนั้นแอดได้ฝันเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นลุงค่ะ ฝันเห็นลุงของแอดเองที่เสียชีวิตไปแล้ว บ่ทันดนค่ะท่านผู้ชม ได้ประมาณเดือนเศษๆเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึ่งเศษๆค่ะ กะฝันเห็นเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเพิ่นอยู่เฮือน บ้านเพิ่นนี่สิเป็นบ้านสองชั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ด้านล่างจะเป็นปูน แอ้มปูน ด้านบนจะเป็นบ้านไม้ บาดนี้ในความฝันนั่น แอดไปยืนอยู่หลังบ้านของลุง ไปยืนอยู่หลังบ้านบาดนี้ เหลียวแนมขึ้นไปเทิงเฮือน เห็นลุงของแอดผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นล่ะค่ะ กะแอดมักจะเอิ้นเพิ่นว่าพ่อลุง พ่อลุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ กะเลยสิขอเอิ้นว่าพ่อลุงเนาะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้กะเห็นว่าแนมขึ้นไปกะเห็นพ่อลุงยืนอยู่เทิงเฮือนค่ะท่านผู้ชม ยืนอยู่บนบ้านเนาะ มันจะเป็นหน้าต่าง เพิ่นแนมออกมาทางหลังบ้าน แนมไปทางทิศตะวันตก แอดเองก็ยืนอยู่หลังบ้าน บาดนี้แอดก็เหลียวไปพอดี ก็เห็นลุงยืนอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยืนอยู่ผู้เดียวเด้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิยืนอยู่หน้าต่าง ยืนอยู่หน้าต่าง บาดนี้สิมีเด็กน้อย เด็กน้อยนั่นก็บ่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าบ่ใส่เสื้อคือกัน แอดคิดว่าคันบ่ใส่เสื้อนี่ก็น่าสิเป็นผู้ชายเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าในความฝันนั่น พ่อลุงเพิ่นยืนอยู่หน้าต่าง เพิ่นป๋าโตค่ะ บ่ได้ใส่เสื้อ บาดนี้ก็เห็นเด็กน้อย เป็นผู้ชายนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ผมสั้น บ่ได้ใส่เสื้อคือกัน ยืนเรียงกันเลย ยืนเฮียงกันกับลุง บาดนี้ ยืนเฮียงกันกับลุงแล้ว ในความฝันนั่นก็ตัดภาพมา ตัดภาพมาใส่ลุงของแอดอีกคือเก่า มาเห็นเพิ่นนอนอยู่ข้างเล้า จะมีตะแคร่อยู่ข้างเล้า เล้าหลังบ้านเพิ่นเนาะ เล้าใส่ข้าวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ดีๆเพิ่นก็มานอนอยู่หลังเล้าค่ะ อยู่ข้างเล้า เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเด้ค่ะท่านผู้ชม ลุงของแอดนี่เพิ่นป่วย ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิโตแบบสีเหลือง สีเหลืองจ่อยๆเหลืองๆ ตาก็เหลืองๆ ในความฝันนั่นก็ยังคงเห็นภาพแบบเก่าอยู่ เพิ่นก็ยังคงป่วยแบบเก่าค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนั่นแอดก็ได้เอามือจับกับมือของพ่อลุง เอามือจับมือเพิ่น ก็เลยถามเพิ่นในความฝันนั้นเมื่อยบ่ถามเพิ่น พ่อลุงเมื่อยบ่ เมื่อยแรงอยู่บ่ เพิ่นก็ว่าเมื่อยอยู่ บ่อยู่ดอกมันทรมานหลายเพิ่นว่า เจ็บปวดอยู่บ่ได้ดอกแนวนี้ เพิ่นว่าในความฝันนั่นค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ในความฝันนั้นแอดก็เลยจักคิดจั่งใด ถามเลขเพิ่นค่ะ พ่อลุงพ่อลุงเจ้ารู้เลขบ่บอกเลขข้อยแหน่ว่าซั้นในความฝันน่ะ บาดนี้เพิ่นก็บอกเลขค่ะ พ่อลุงของแอดนั่นบอกเลขค่ะ บอกเลขสองตัว 15ว่าซั้น ในความฝันนั่นแอดได้ยินว่า15แล้ว ก็เลยถามกลับไปอีก สามโตพ่อลุงบ่รู้บ่ว่าซั้น พ่อลุงของแอดเพิ่นก็เลยว่าบ่รู้ รู้แต่สองโตเลาว่า ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแอด แต่ว่าในความฝันนั้น แอดก็รู้อยู่ว่าพ่อลุงน่ะเพิ่นตายแล้ว ว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นเสียชีวิตแล้วตอนที่เพิ่นยืนอยู่หน้าต่างนั่น รู้ว่าเพิ่นตายแล้ว แต่ว่าตัดภาพมาตอนที่ได้มาคุยกับเพิ่นได้มาจับมือเพิ่นได้มาถามเลขเพิ่นตอนที่อยู่ข้างเล้านั่น เพิ่นนอนอยู่แคร่ข้างเล้านั่น บ่คิดว่าเพิ่นตายเดะ เหมือนในความรู้สึกยังคิดว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะท่านผู้ชม ก็จักว่าฝันจั่งใดเนาะค่ะเนาะ พอตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ๊ย ฝันเห็นพ่อลุงตั่วนี่พ่อลุงมาบอกเลขตั่วนี่ ก็เลยอยากเว้าแบ่งปัน FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้คือกันเนาะท่านผู้ชม ว่ามันจะออกหรือบ่ออกว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางเรื่องราวความฝันที่แอดฝันเมื่อคืนนั่นล่ะค่ะ ฝันเมื่อคืนช่วงประมาณค่อนสิแจ้ง พอฝันเสร็จปึ๊บตื่นขึ้นมาก็ตี 5เลยค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนาฬิกานำ ตี 5กว่าๆเนาะค่ะเนาะ ก็คือฝันแล้วก็แจ้งเลย ก็เลยลุกขึ้นมา ก็เลยคิดว่าโอ้ ฝันเห็นพ่อลุงพ่อลุงมาบอกเลขก็เลยอยากแบ่งปัน FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ FC ทางบ้านโชคๆหมานๆกับ แอดเด้อค่ะ15เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงตัดหน้าตัดหลังเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแล้วก็ แนวทางของแอดเองในงวดนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม1ธันวาคม2566นี่ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดในท้ายคลิปแอดก็สิไปสรุปตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะผีลุงมาบอกเลขค่ะ1551เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ธันวาคม2566ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของแอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ1551ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ